ก็จะใช้พวกนี้มีรถไฟด้วยนะ
อ๋อรถไฟ
รถไฟลากตัวซุง
อืม
เป็นแบบนี้ครับ
อืมทุกคนแบบ
สวยมาก
เซอร์ไพรส์มาก
ที่นี่ก็เคยไม้เมืองแพร่ก็เป็นเมืองไม้แหละตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
เมืองไม้
ตอนนี้ก็คือจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้ออะไรก็ต้องแพร่
อืม
ไม้สักอะไรอย่างเงี้ยต้องที่แพร่ครับที่แพร่เท่านั้น นะเมื่อก่อนโซนหลังนี้
สวัสดีครับ
จะมี
วันนี้มาชมเมืองแพร่
เป็น
เป็นชาน
เป็นชานออกไป
อ๋อตัวนี้เหรอครับ
ใช่ครับเป็นชานต่อออกไปเป็นที่ พื้นที่ซักล้างเป็นห้องครัว
อืม
ที่ทำครัวที่อะไรอย่างนี้เขาจะแยกกับโซนที่อยู่อาศัย
เป็นอย่างเงี้ย จะอยู่ด้านโซนหลัง ครับเพราะว่าตึก
อืม
ก็
คือความจริงสถาปัตยกรรมแบบนี้ไม่ ได้เข้ากับวิถีชีวิตจริงๆของคน
อืม
สวยมากครับ
พื้นถิ่น <laughs> ชาวบ้านเขาไม่อยู่ตึกนี้ก็ไม่ค่อยคุ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ห้องน้ำห้องส้วมก็ไม่มีบนนี้ต้องแยกไปข้างนอก
ใช่ คนเมื่อก่อนเขาขับถ่ายใส่
มาซ้อมการแสดงที่แพร่ครับ
ชักโครกใส่ชักโครกกระโถง
เออใส่กระโถน
ใส่กระโถง
โอ้
ใส่กระโถงเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนแต่เดิมนี่บันไดขึ้นชั้นสองนี่มีอยู่
บีอยู่กับฟอร์ดสองคนครับมาแค่สองคนครับ
สี่ทางนะครับมีสี่ทาง
สี่ทาง
พาฟอร์ดมาซ้อมการละครครับ
มีอยู่สี่ที่
สี่
การแสดง
สี่ที่แล้วตอนนี้เหลือแค่ที่เดียว เพราะว่ามันมีเดี๋ยวมีรูปให้ดูว่าเขารื้อออกเขารื้อ
มีบันไดหน้าบันไดข้าง
ทิ้ง
ก็เลย คุณครูพามา
ตรงนี้เห็นชัด
ชมเมืองแพร่
อ๋อ
เดิมเนี่ยบันไดอยู่ด้านหน้าตรงนี้
อันนี้ของจริงหมดเลยไหมครับที่นอน
ใช่ครับ เตียงเดิม
อืม
เตียงเดิม
แต่ฟูกมันตาม
อ่
อ๋อ
อายุเนาะมันก็ไปหมดละ
า
ครับ
โอ้
คือตรงนี้เป็น
เหมือนในละครเลย
การจำลอง
เหมือนละครชาววังเลย
การใช้สอยอาคารใน สมัยของเจ้าหลวงเพราะหลังจากเจ้าหลวงเนี่ย คือพอดีว่าในช่วงปลายสมัยของเจ้าหลวงเนี่ยมีเงี้ยวปล้นเมืองแพร่
มากัน 2-3 วันครับกับ
มันเหมือนกบฏผีบุญที่
26 ครับ
อีสาน
พรุ่งนี้ก็ว่าน่าจะไปเที่ยวพะเยาครับพรุ่งนี้
ที่อีสานมีกบฏผีบุญ ที่ภาคเหนือก็มีเงี้ยวปล้นเมืองแพร่
วันนี้มาซ้อม1 วันเต็มๆครับแล้วก็พรุ่งนี้
อ่า
กบฏเงี้ยวแล้วก็
ไปเที่ยวพะเยา1วันครับ
เจ้าหลวงเขาก็ ลี้ภัย หนีนะก็คือหนีไปอยู่ที่หลวงพระบาง
ตอนนี้วีทำงานวีช่วยฟอร์ดนี่แหละครับ
ที่ลาว ที่นี่ก็เลยกลายเป็นแบบ เป็นที่อะไรอ่ะ
ตอนนี้กำลังช่วยฟอร์ดทำงานครับ
เป็นที่ทำการอย่างอื่นต่อมา
อันนี้เคยมีคนมาแสดงหนังเรื่องอะไร
ครับ ที่นี่เคยรอยไหม
รอยไหม
อ่าผมก็ว่าแล้ว
รอยไหมเคยใช้ที่นี่เป็นสถานที่ถ่ายทำ
ที่นี่เคยมีการแสดงละครเลยครับ
แล้วก็หลายหลังนะเพราะว่าแพร่มันมีอย่างนี้เยอะมากเลย
เรื่องรอยไหมนะครับทุกคน
ใกล้ๆกันนี้ครับ
สวยมากครับ
ที่วงบุรีอะไรเป็นสีชมพูสวย
วงบุรีเป็นสีชมพู
อุ้ย
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
เป็นสีทั้งหลังอันนี้คือ
วันนี้มาชมเมืองแพร่นะครับ
เจ้าของบ้านตัวจริง
เมืองเก่า
วงบุรีเหมือนจะเป็นเปิด
ภาคเหนือของเรา
ถ้าเกิดเก่าๆแบบ
สวยมากครับ
ถ้าแม่ไปเดี๋ยวเปิดไปไหนครับก็บอกกับเย็น
ถ้าโทรบอกได้ โทรบอกได้บอกให้เปิดนะอีกหลังหนึ่ง
เราคุ้นเคยกัน
นี่อันนี้ เจ้าของ
ไปแสดงอยู่ที่อเมริกาครับเดือนหน้าครับ
นี่เป็น อะไรอ่ะ ชุด จำลองชุด
เสา
ในสมัยของ
ปกติเขาปิดหน้าบ้านปกติปิด
สวยมาก
เป็นจำลอง
เราก็ ถ้าเขาเปิดเขาก็ขอขึ้นไป
ห้องนี้เนี่ยรัชกาลที่9เคยประทับแรม
เอาที่นี่
กับสมเด็จพระเทพใช่รัชกาลที่9สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
อ่า
สวัสดีครับ
แล้วก็พระเทพเคยประทับแรมที่นี่แต่ไม่ได้อยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
เขาขนมาจากในวังหมดเลยนะในรูปนะ
อ๋อ
ในรูปเนี่ย เขาจะมาทั้งเซตเป็นเตียง แท่นพระแท่นบรรทมของพระองค์ท่านเองอันนี้คือเตียงของเจ้าหลวง
โอ้ เฟอร์นิเจอร์ก็อยู่ครบเลยครับ
เขานอนคาดว่านอนตรงนี้ห้องนี้
นี่คือแบบ ยุคเก่าจริงๆครับเนี่ย
นะครับคาดว่าห้องนอนห้องนี้แล้ว
ตรงผ่านก่อนก็จะอยู่เสด็จ
เก่ามาก
หญิงชายเขานอนแยกกันนะ
แต่สวยมากครับ
มันก็จะเป็นฝั่งหญิง
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ฝั่งชายเพราะว่าคนเมื่อก่อนเขาถือของเนาะเขาถือของเขาใส่เสื้อยันนะเขาเรียกเสื้อยัน
สวัสดีทุกคนเลยครับ
เสื้อยันอ่ะอุ้ย
เสื้อ
โอ้ นี่คือปืนยุคเก่านะครับ
มันไม่หนี เป็นเขียนบนผ้า ไม่ใส่เป็น เขาส่วนใหญ่ถ้าออกงานหรือมีอะไรอย่างเงี้ยหรือไปเดินทางแต่เขาก็จะใส่ไว้ตลอดเวลา
อืมใส่ไว้ข้างใน
กันภัย
เพราะว่าการภัยกันอาจจะภัยมันมาจากหลายอย่าง ทั้งมนุษย์บ้างไม่มนุษย์บ้างมันหลายอย่าง
อ่า
อืม
อาจจะไปเจอข้าวของเครื่องใช้ที่มันเป็นของไม่ดีอย่างเงี้ยก็จะกันไปทั้งหมด
พยัน
อืม
ก็จะใส่ไว้ที่ชั้นใน เสื้อแล้วก็ใส่สวมเสื้อข้างนอก
ชุดผ้ายันนะครับ
นะครับอันนี้ของเดิมทั้งหมดที่ติดคุ้มนะ
โอ้โห
อันนี้คือของเดิมอันเนี้ยมันคือ ห้องน้ำเคลื่อนที่
อ๋อ
มันคือชามล้างหน้า มันคืออ่างล้างหน้าตื่นเช้ามาเขาก็จะ ล้างหน้าเนี่ยก็มีโถ
โอ้
ที่คนใช้เขาก็เทน้ำก็ล้างหน้าความจริงมันมีชุดของมันมันจะมี ชามสบู่มีอะไรเป็นชุดแต่
อันนี้ของจริงเลย
ของที่ติดคุ้ม
โอ้โห
คือของติดคุ้มเนี่ยเหลือไม่มากเท่าไหร่เพราะว่า จากเจ้าหลวงเนี่ย
โอ้ คือเก่าจริงๆครับทุกคน
ลี้ภัยไปหลวงพระบางปี 2445มาถึงตอนนี้มัน100
บุญตามาก
กว่าปีละแล้วมันที่เนี่ยเคยเป็นเหมือนที่ทำการของรัฐของทางรัฐอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นของมันหายไปค่อนข้างเยอะแล้วผู้ว่าเขาก็อยู่หลากหลายคนเขาก็บางอันมันก็
อืม
พลัดตกเสียหายไปมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่อันนี้ก็ของเดิมจริงๆเดิมทั้งหมดเลย
โอ้ที่นอนครับทุกคน สวยมากเหมือนในละครเลย
พวกชุดเครื่องโต๊ะเครื่องแป้งอย่างเงี้ยเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ 95% ของดั้งเดิม
บีไม่ได้ไปอเมริกาด้วยครับ
ของดั้งเดิมที่นี่
รอบนี้คือ
ครับ
แม่ครูอยากให้ไปด้วยแต่
ตอนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสภาพ
ทำวีซ่าไม่ทันครับ ก็เลยไม่ได้ไปครับรอบนี้
เป็นระเบียบเรียบร้อยขนาดนี้ มันเดี๋ยวอันนั้นชะโงกเอาไหม
อืมชะโงกได้
ชะโงกเอาอันนั้นชะโงกเอา
ชะโงกดู
เป็นห้องพระ
ห้องพระ
ห้องพระ
ก็แต่เดิมบันไดอยู่ทางนี้
บันไดมันอยู่ข้างหน้าข้างนอก
บันไดขึ้นนี่
เป็นห้องพระแล้วก็เป็นรูป ในหลวงต่างๆนะครับ
อื ม ไหนเขาดู ไปทุกคน
เชิญครับ
จะสวยมากเลยที่นอนอะชอบที่นอนอะ
เหมือนแบตจะหมดเหมือนแบตไม่ชัดยังไงไม่รู้อะ โอ้โห
เรายังไม่ได้เช็คอินเนาะไม่ได้สวัสดีเจ้าของบ้าน
ใช่ครับ อ่ะ
เอาสักหน่อยเนาะ เดินเขาเกือบทั่วบ้านแล้วยังไม่ได้สวัสดีเขาเลย กลับได้ ท่านมัน น้องฟอร์สังเกตในห้องนี้ต่างจากห้องอื่นยังไง สี ห้องนี้เป็นห้องเดียวที่เป็นสีชมพู ตามประวัติเนี่ยที่เขาบันทึกไว้ก็คือ เจ้าหลวงเกิดวันอังคาร
อ๋อ
ห้องนี้ก็เลยถูกทาเป็นสีชมพูห้องเดียวและเขาคาดว่าห้องนี้เป็นห้องแบบ ทำงานห้องรับแขกของท่าน แปลกไหมห้องรับแขกอยู่ชั้นสอง
อ่าบ้านบ้าน
เพราะที่เนี่ยเจ้าหลวงจะไม่อยู่ข้างล่าง
บ้านวงบุรีนี่แหละครับน่าจะเป็นบ้านราชวงศ์นะครับทุกคน
เพราะเมื่อก่อนเขาถือของเขามีพวกคาถามีการสักยันต์ฉะนั้นเขาจะ
ราชวงศ์ ของแพร่ครับ
อย่างเจ้าหลวงจะไม่อยู่ข้างใต้
เจ้าเมืองของแพร่ครับผม
ใต้เท้าใครอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นบันไดมันจะขึ้นมาจากข้างล่างขึ้นมาชั้นสองเลย
เจ้าหลวงของแพร่ครับผม
ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เขาก็อยู่ที่นี่เป็นห้องนอนห้องอะไรอย่างนี้อาจจะลงไปข้างล่างบ้างเป็นบางโอกาสที่สำคัญแต่เขาใช้ชีวิต
สวยมากครับ แบบเพิ่งเคยเห็นแบบ
อยู่ด้านบน
ของเก่าเป็นร้อยปีเนี่ยครับ
เขาบอกว่ารัชกาลที่ 6 เคยเสด็จที่นี่ด้วยเช่นกัน ตอนยังไม่เป็นกษัตริย์นะ
ที่เป็นแบบโอ้โหยังอยู่ถึงทุกวันนี้ได้
ตอนเป็นมกุฎราชกุมารตอนยังเป็นอะไรอยู่แล้วก็ที่นี่
ถือว่า ดีมากเลยครับ
แต่เดิมไม่มีไฟฟ้า จะเป็นตะเกียง อันนี้คือตะเกียงน้ำมันก๊าซ ตะเกียงแบบไอดวงใหญ่อันนี้ของเดิม
โอ้โห ดูครับทุกคน
แท้ดั้งเดิมมันจะมีอยู่ไม่กี่อันที่เหลืออยู่ เพราะว่าหลังจากนั้นไฟฟ้าเข้ามาใช้เขาก็ออกเนาะอันนี้คือเดิมมันแต่เดิมมันชักลงมาได้นะ เราไม่ต้องปีนบันไดขึ้นไปจุดก็เอามือเกี่ยวตรงห่วงอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงลงมา แล้วก็ จุดไฟก็ ดันกลับขึ้นไปก็ขึ้นไปอยู่มีลูกตุ้มมีอะไรเงี้ยเมื่อก่อนมันจะมีครบ
นะครับคุณครูเป็น guideline ของเราครับ
ใช่ แล้วต้องแบบนี้คือต้องนำเข้า
ครูเป็นไกด์ให้เรานะครับทุกคน
ที่เนี่ยมีก่อนไฟฟ้าเข้ามาใช้ในไทยเกือบ10 ปี แต่กว่าไฟฟ้าจะเข้ามาสู่ภูมิภาคนู่นแหละเนาะประมาณปี
แพร่ครับที่แพร่ครับ
2500นู่นแหละ ใช่หลังมากๆแล้วอ่ะ ไม่จริงไม่จริงของเดิมมีแต่เดิมมีหลายคู่แต่ด้วยความว่าที่นี่มันตกเป็นของราชการไปแล้วมันก็หายไปเยอะเพราะช้างเมืองแพร่เนี่ยความจริงสวยมาก อันนี้เป็นของ เหมือนจริง
ของเทียม
จะบอกว่าของปลอมก็ดูน่ากลัว
อือหือสวยมากครับ
เหมือนจริง ครับ นี่ด้านหน้าเมื่อก่อนเนี่ยบันไดเขาขึ้นมาตรงนี้เลย
อันนี้เลยครับ
บันไดจะขึ้นมาถึงตรงเนี่ยอันนี้คือช่องบันได
อ๋อ
ช่องบันไดขึ้นมาตรงนี้เห็นรอยร้าวนี่ใช่ไหม
ซ้ายขวา
อันนี้คือบันไดขึ้นมาเขาก็เดินเข้าไปข้างใน
อ๋อเดินเข้าไปทางนี้
ฉะนั้นห้องรับแขกเราอยู่ข้างบนตรงนี้ ส่วนตอนนี้เป็น เขาเรียกแหย่งช้างเนาะสับประคับช้างแหย่งช้างเนี่ยอยู่บนหลังช้างเป็นเสลี่ยงบนหลังช้าง
อันนี้อู้
อันนี้ของแท้ของดั้งเดิม
โอ้โหย
ความจริงคือตู้มัน ฝุ่นมันอยู่ข้างใน
My God
ทำความสะอาด แต่สวยมากๆเลยนะถ้า สำหรับพี่เนี่ยในล้านนาเนี่ยในภาคเหนือทั้งหมดเนี่ยอันนี้เนี่ย เป็นอันดับหนึ่งได้ ไม่หนึ่งก็สองก็สู้กับเจ้าเชียงใหม่เท่านั้นที่เหลือคือ
อืม
ไม่สวยเท่านี้อันนี้สวย ใหญ่มากแสดงว่าช้างต้องตัวใหญ่มาก
โอ้โห
ที่ไปอยู่บนหลังเนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ยอยู่
หุย
รูปนี้แบบนี้ อยู่บนหลังช้างแบบนี้
โอ้ย
ฉะนั้นช้างต้องตัวโตมากๆดูอ้วน อ้วนฉุเลย
โอ้
แบบนี้เขาอยู่บนหลัง
ฟัง
คือแบบเป็นของจริงที่ยังอยู่
อันนี้คือ เจ้าของบ้านและ อันนี้คือภรรยาท่านเนาะอันนี้คือชายาเขาชายาท่าน
อาญา
แล้วก็บุตรหลาน
โอ
อันนี้บันไดที่อยู่ตรงเนี้ยที่โค้งลงไป
้ ที่อ๋อเอาออกแล้วใช่ไหมครับ
นะแล้วก็เขาก็ปูพรมแล้วก็ แต่งตัวค่อนข้าง มีความทันสมัยใส่เสื้อลูก
อืม
ไม้อะไรอย่างเงี้ยใส่สมัยก่อนอันนี้มัน130 ปีแล้วนะ ฉะนั้น ถือว่าตอนนั้นคือ
ถือว่าก็
เก๋มาก
เก๋
เก๋มากทันสมัยสุดๆนี่ก็ชัดแค่นี้ก็ชัดไป และที่นี่ มี แต่ละประตู
พญาเต้าแปลว่าอย่างครับ
มีการตั้งชื่อ
พญาเต้า
เท้า
เท้า
เท้าหมายถึง
เสียงพื้นเมืองคือเจ้าเป็น
จะ
เท้าอ่ะเป็นตำเหมือนเป็นตำแหน่ง
ตำแหน่ง
อ๋อ
มียศมีศักดิ์อะไรเงี้ย
พญาเนี่ยคือใหญ่
พญาแปลว่าใหญ่ ผู้เป็นใหญ่
ใช่
เท้าพญาพญา
คือ
เต้าปัญญา
เท้า
ที่นี่เนี่ยเนาะตอนเรียกว่าขึ้นบ้านใหม่
ทำเสร็จ